บรรยากาศการเปิดประชุมสภาวันนี้วันแรกต้องถือว่าบรรยากาศคึกคักค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะพรรคภูมิใจไทยค่ะได้ทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้านป้ายแดงเป็นวันแรกค่ะขณะเดียวกันค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะปรากฏว่าได้มีครม.ใหม่แพทองธาร 1/2 นะคะมีรัฐมนตรีใหม่ค่ะทยอยเดินทางเข้าทำเนียบตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเช่นกันนะคะโดยเตรียมเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการค่ะนอกจากนี้นะคะเมื่อช่วงเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะครม.ใหม่นะคะก็ได้มีการประชุมค่ะนัดพิเศษค่ะ ขณะที่คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะวันนี้เธอเองนะคะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีหรือสร.1ค่ะเนื่องจากคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนนะคะขณะที่คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีสถานะเป็นนายกแต่เธอก็ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่นายกได้ค่ะเนื่องจากคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อนนะคะเท่ากับว่าคุณแพทองธารวันนี้ค่ะจึงเหลือเพียงเก้าอี้เดียวนะคะนั่นก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะโดยในวันพรุ่งนี้นะคะคุณแพทองธารจะถือฤกษ์ดีค่ะนั่นก็คือเวลา 9 โมงเช้าเดินทางเข้าทำงานเป็นวันแรกที่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะในระหว่างที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถูกแช่แข็งเอาไว้นะคะแต่ปรากฏว่าครม.ใหม่พวกเขาต้องเดินหน้าทำงานค่ะในท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่ไม่เอื้อต่อฝ่ายรัฐบาลนักขณะเดียวกันค่ะปรากฏว่าในส่วนของ5พรรคฝ่ายค้านค่อนข้างคึกคักค่ะโดยวันนี้นะคะแกนนำ5พรรคฝ่ายค้านได้แถลงข่าวร่วมกันนะคะโดยเป็นการแถลงภารกิจการทำหน้าที่ปลดล็อกประเทศไทยค่ะอย่างไรก็ดีนะคะบทบาทของฝ่ายค้านนะคะที่จะต้องจับตาจากนี้ค่ะโดยเฉพาะในห้วงที่เกิดสุญญากาศทางการเมืองเมื่อนายกแพทองธารไม่สามารถทำหน้าที่นายกได้ค่ะเสียงเรียกร้องและก็แรงกดดันให้เธอต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีจะดังกระหึ่มมากขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาหรือไม่นะคะรวมถึงการเล่นเกมในสภาของฝ่ายค้านค่ะเมื่อวันนี้รัฐบาลอยู่ในสภาพที่เรียกว่ารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำค่ะเพราะว่ารัฐบาลนะคะมีเสียงค่ะมากกว่าพรรคฝ่ายค้านไม่ถึง20เสียงค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เกิดรายการลองของเกิดขึ้นค่ะเมื่อพรรคฝ่ายค้านค่ะเปิดฉากเขย่ารัฐบาลค่ะโดยการเสนอให้มีการนับองค์ประชุมขึ้นนะคะในระหว่างการประชุมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะปรากฏว่าองค์ประชุมไม่ครบนะคะมีการยื้อเวลากันอยู่พักใหญ่ค่ะแต่ในที่สุดนะคะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ซึ่งมาจากพรรคเพื่อไทยเขาต้องตัดสินใจสั่งปิดการประชุมทันทีค่ะหมายความว่านะคะวันนี้เป็นการเริ่มต้นการเขย่ารัฐบาลด้วยเกมในสภาของพรรคฝ่ายค้านแล้วก็อาจจะได้ผลค่ะส่วนที่จะเขย่ากันต่อจากนี้นะคะนั่นก็คือต้องจับตาค่ะในญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองธารชินวัตรจะเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งคาดว่าจากนี้ในราวอีก 3 เดือนข้างหน้าค่ะ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในคดีคลิปเสียงออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วค่ะ